สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องเงินฟรีออนไลน์นะคะ ก็ต้องกราบขออภัยอีกครั้งนะคะ ที่ไม่ได้ทำคลิปแจก TrueMoney Wallet 50 นะคะ ของรอบที่แล้วนะ คือไม่ใช่ว่าเราลืมนะคะ แต่ว่าเราไม่มีเวลาจริงๆนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาแจกเงินเข้า True Money Wallet นะคะจำนวน 50 บาทนะ แต่ว่า แอป True Money เนี่ยอยู่ในอีกเครื่องหนึ่งนะคะ เราเอามือถืออีกเครื่องหนึ่งมาอ่านนะคะ ดังนั้นก็ เราไม่ได้แจกแจงรายละเอียดในการแจกนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์แจกเงิน True Money Wallet ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเราได้เงิน True Money Wallet มาจากไหนนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์สมัคร แอปนี้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เราจะแปะลิงก์สมัครไว้ให้นะคะ ก็คือแอปนี้เป็นแอปทำแบบสอบถามนะคะ ชื่อว่า Milieu หรือสามารถ search หาได้นะคะที่ Play Store นะคะ หรือ Apple Store นะคะ ก็มีนะคะ พิมพ์คำว่า Milieu แล้วก็จะขึ้นมานะคะ เป็นแอปทำแบบสอบถามนะคะ ที่ สะสมคะแนนเขามีแบบสอบถามให้ทำทุกวันนะคะ ของเรามีมาทุกวันแต่ว่าเราไม่ค่อยได้เข้าไปทำนะคะ ก็คะแนนอยู่ที่ประมาณ 150 ถึง 378 คะแนน แล้วก็บางช่วงอาจจะเป็นพันอาจจะเป็น ร้อยนะคะ แล้วแต่ช่วงนะทุกคน แล้วก็ถ้าใครเข้าเกณฑ์ของเขาเนี่ยก็ จะผ่าน เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ผ่านเกณฑ์ของเขานะคะ ก็เข้าไปทำแบบสอบถาม แล้วก็คะแนนก็จะมากขึ้นนะคะ ถ้าผ่านเกณฑ์นะ โอเค ถ้าเราอธิบายไม่เข้าใจตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะคะ พอดีว่า ไม่ได้อัดนานนะคะ มันก็ทำให้รวนๆนิดนึงเนาะ ก็ถ้าใครยังไม่มีแอปหรือเว็บไซต์นี้นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์สมัคร ข้างใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือ จากที่บอกก็คือสามารถค้นหาได้ที่ Play Store และ App Store นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะแปะ รหัสแนะนำเพื่อนไว้ด้วยนะคะ ทุกคนก็ฝากด้วยนะคะ L 9 L4 M L1 นะคะ ตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะคะทุกคน ก็คะแนนของเขานะคะ สะสมอยู่ที่ 15,000 คะแนนนะคะ แลก True Money Wallet นะคะ ได้ 300 นะคะ เวลาเราแลกนะคะ ทุกคนคือเขาก็จะส่งลิงก์นะคะ ไปเหมือนครบกำหนด ระยะเวลาในการแลกนะคะ ของมันจะส่งไปที่เมลนะคะ เราก็กดเข้าไปนะทุกคน แล้วก็กดเข้าไปในลิงก์แล้วก็เขาจะให้กรอกเบอร์ True Money นะคะ เขาไม่ให้ทุกคนทำการ กรอกเบอร์หรือว่ายืนยันรับของรางวัลตั้งแต่เที่ยงคืนถึง6โมงเช้านะคะทุกคน ทุกคนทำได้ตั้งแต่หลัง6โมงเช้านะคะ จนถึง5ทุ่มนะคะ หลังเที่ยงคืนไปเนี่ย ถ้าใครทำแล้วเงินจะหายไปเลยนะคะ ทุกคนไม่สามารถเรียกคืนได้นะคะ ก็ใส่เบอร์ลงไปนะคะ ก็จะมีบอกอยู่นะคะว่าห้าม รับรางวัลช่วงไหนยังไงนะคะ แล้วก็ เวลของเขาก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกคน นี่ของเราจะเป็น 30% นะคะ 30% ก็คือสมมติเพื่อนๆได้ 500 คะแนนนะคะ แล้วก็บวกอีก 30% ของ 500 นะคะ คะแนนก็จะเพิ่มมานะ แลกเป็น เงินเข้า TrueMoney นะคะ จะคุ้มกว่านะทุกคน เขาก็มีของรางวัลให้นะคะ มีเราจะบริจาคก็ได้นะคะ มีบริจาคให้มูลนิธิเด็กนะคะ โรงพยาบาลเด็กแล้วก็บ้านนกขมิ้นนะคะ แล้วก็มีเติมเงินมือถือนะคะ 200 บาท ใช้คะแนน 10,000 คะแนนนะคะ แล้วก็แลกเงิน PayPal แลกเงิน PayPal อันนี้มันไม่คุ้มนะคะ แนะนำเลยว่าอย่าแลกดีกว่า เพราะว่ามันจะเสียค่าธรรมเนียมด้วยนะคะ แต่ถ้าแลกเงินเข้า TrueMoney นี่คือ แลกเงินเข้า TrueMoney นี่คือจะได้เต็มๆเลยนะคะ 300 แล้วก็แบบสอบถามของเขาก็ไม่ยากนะคะทุกคน ลองเข้ามาทำดูนะคะ ลองเข้ามาสมัครดูใครไม่มีก็สมัครนะคะ ใครมีแล้วก็ลองเข้ามานะคะ สะสมไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ก็ อย่างที่เพื่อนได้ทราบข่าวกันนะคะ ว่า PayPal นะคะ ในปีหน้าเนี่ยเขาจะเปิดให้สมัครนะคะสำหรับในประเทศไทยนะ แต่ว่ามันก็จะมีกฎอะไรหลายอย่างที่ทำให้เราไม่สามารถรับเงินเข้าบัญชี PayPal ได้นะคะ ทุกคนตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนนะคะ หันกลับมาหาเงินเข้า TrueMoney Wallet นะคะ หรือว่าเติมเงินมือถือก็ได้นะคะ เอาไว้ใครที่ไม่มีรายเดือนนะ เอาไว้สมัครเน็ตนะคะ มาทำแบบสอบถามหาเงินเข้า TrueMoney TrueMoney ก็สามารถจับจ่ายใช้สอยใช้ได้หลาย ๆ อย่างนะคะ เช่นซื้อของในเซเว่นนะคะ แล้วก็รวมถึงซื้อของสั่งของออนไลน์ได้นะคะ ทุกคนสามารถโอนเงินหรือทำธุรกรรมทางการเงินได้นะคะ มันก็คล้ายๆกับธนาคารนะทุกคน สามารถโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้ยืนยัน กับ เซเว่นหรือว่าตู้ทรูนะคะ ที่ศูนย์ทรูนะ มันจะเสียค่าธรรมเนียม 10 บาท แต่ถ้าใครที่ยืนยันแล้วนะคะยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว สแกนใบหน้า สแกนบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้ว ก็โอนเงินเป็น QR code นะคะ ก็เข้าบัญชีธนาคารนะคะ ได้ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะ ก็ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจนะคะ ดูเนาะการหาเงินเข้า TrueMoney หรือว่าจะเป็นคริปโตลองศึกษากันดูนะคะ ไม่ยากเลยนะคะทุกคน แล้ว PayPal เนี่ยมันจะรับเงิน มันจะไม่รับเงินในประเทศไทยนะคะ รวมถึงมันจะมีค่าธรรมเนียมที่เพิ่มมากขึ้นอย่างที่เราอธิบายไปแล้วในคลิปก่อนนะคะ ก็ ตอนนี้การหาเงินใน PayPal ก็เริ่ม drop ลงแล้วนะทุกคน ถ้าใครยังหาอยู่นะคะ อยากให้ ถอนเงินออกก่อนวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะคะ เพราะไม่งั้นอ่ะ ทุกคนจะทำธุรกรรมอะไรไม่ได้เลย แล้วก็ มันจะมีเมลส่งเข้ามาให้ยอมรับ ข้อตกลงของเขานะคะ ก็ตอนนี้เรายังไม่ได้กดเข้าไปดูเลย แล้วก็ยังไม่ได้กดยืนยันนะคะ ใครที่ส่งมาแล้วก็อย่าลืมกดเข้าไปดูนะคะ แล้วก็ยอมรับ ข้อตกลงของเขาด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็จะพยายามหาคลิปหรืออะไรก็ได้นะคะ พยายามทำคลิปนะคะ หรือเว็บไซต์แอปที่หาเงินเข้าธนาคาร TrueMoney Wallet แล้วก็เป็นคริปโตนะคะช่วงนี้ก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะคะ ก็อาจจะอธิบายผิดๆถูกๆบ้างนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจหน่อยเนี่ยสามารถเม้นเข้ามาถามกันได้นะ เพราะว่าช่วงนี้เราไม่ค่อยได้อ่านนะคะ มีเวลาก็ทำงานหนักมากนะคะ จริงๆทำงานส่วนตัวมันก็จะอาจจะเบลอนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเม้นหรือพิมพ์เข้ามาถามเนี่ย เป็นคำถามที่เราสามารถตอบได้เนี่ยเราก็จะตอบนะคะ แต่ถ้าเราไม่สามารถตอบได้เนี่ย เราจะหาคลิปหรือวิดีโออะไรที่เราเห็นผ่านๆเกี่ยวกับคำตอบนั้นก็จะส่งมาให้นะคะ แบบสอบถามของเขาก็ทำไม่ยากนะคะทุกคน แบบสอบถามชุดนี้จะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวของเราเลยนะคะ คะแนนตอนนี้ก็อยู่ที่ 111 คะแนนแล้วนะคะ ทุกคน ลองเปิดใจเข้ามาทำดูนะคะ ทุกคนไม่ยากนะคะ ไม่ยากจริงๆ ระวังนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับแอปนี้นะคะ ทุกคน เขาจะมีคำถามลวงนะคะ ถ้าใครไม่ได้อ่านแล้วตอบมั่วๆเนี่ย เขาจะเตือนประมาณ 3 ครั้งนะคะ ต้องอ่านดีๆนะ มันจะมีคำถามลวงอยู่ 1 คำถามนะคะ ถ้าใครตอบเกิน 3 ครั้งบางทีจะถูกบล็อกทันทีนะคะ เขาจะส่ง ข้อความมาเตือนทางอีเมลที่เพื่อนได้ทำการระบุไว้นะคะ ก็คำถามไม่ยากนะคะ แค่ไม่กี่ข้อก็ได้แล้วนะคะ 151 คะแนนนะคะ ก็ของเราตอนนี้ไม่ได้ทำทุกวันนะคะ ก็ขาดอยู่อีกไม่กี่คะแนนก็สามารถถอนได้แล้ว เดือนหนึ่งเราเข้าไปทำแค่ 3 ครั้งนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยตั้งแต่โควิดนะคะ ทุกคนต้องเข้าใจจริงๆ เพราะมันไม่ค่อยมีเวลาที่จะทำคลิปหรือ อัปเดต หรือเข้าไปทำ เกี่ยวกับแบบนี้นะคะ เหมือนเมื่อก่อนนะคะ ทุกคน ก็ จะพยายามนะคะ ทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้นะคะ ว่าจะแจกเงิน TrueMoney Wallet บ่อยๆนะคะ อันนี้ก็ยัง จะพยายามเข้ามาทำเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะ แปะ ลิงก์ TrueMoney ไว้ใต้คลิปที่ลงนะคะ ก็ เป็นการตอบแทนนะคะ แล้วก็ ทุกคนนะคะที่คอยสนับสนุนกัน แล้วก็ยังอยู่ด้วยกันตลอดนะคะ คอยช่วยเข้ามาดูต่างๆนะคะ เราก็จะแจกเรื่อยๆนะคะ เป็นการขอบคุณแล้วก็ตอบแทนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ เพราะว่ามันยาวมากแล้ว อาจจะอธิบายไม่หมดหรือว่าพูด ต่างๆนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมฝากกดติดตาม รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้พลาด คลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ คลิปนี้มีอะไรมากนะคะ แค่อยากจะมาแจก TrueMoney Wallet แล้วก็พูดยาวไปนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่เข้าดูเราจนจบนะคะ ก็ เราจะพยายามแจกเงินเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ลงคลิปบ่อยๆนะคะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ไปละ ขอทำแบบสอบถามต่อก่อนนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามได้นะคะ แล้วก็ ฝาก กดลิงก์สมัครต่อด้วยนะคะ แล้วก็ฝากรหัสเชิญนะคะ บ๊ายบาย ไปละ